สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็หลังจากที่เราเว้นกันไปสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับ Morning Share เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่ยก็มีภารกิจในการที่จะ เอ่อไป conference ใช่ไหมครับอ่าถึงแม้จะ conference ในญี่ปุ่นแต่ว่าเวลามันเป็น time zone ของเม็กซิโกก็เลยทำให้หนุ่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะมาพูดตอนเช้าอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เว้นไปจนตอนนี้ก็ขึ้นสู่เดือนพฤศจิกายนแล้ว ก็น่าจะมีการปรับแผนสำหรับเรื่องของการทำ Morning Share อยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวหนุ่ยจะดูไปเรื่อยๆนะครับว่าแบบอันไหนที่มันน่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของหนุ่ยในช่วงนี้นะครับว่าเออเรามีแบ่งเวลาหรือว่าแบบมันไม่เหนื่อยจนเกินไปหรือว่าน่าจะคิดคอนเทนต์ที่ที่น่าจะเป็นประโยชน์มากๆอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆนะแบบบางทีถ้าหากว่าแต่ละวันแต่ละวันเลยมันก็อาจจะแบบยากนิดนึงสำหรับหนุ่ยในการที่จะคิดคอนเทนต์ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาเริ่มในเรื่องของเฟสแรกของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นละกันนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดที่จะสมัครนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่มีน้องๆหลายคนมีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนทักเข้ามาสอบถามกันบ่อยๆนะครับก็หนุ่ยเลือกมาสี่คำถามนะครับที่เป็นหลักๆเลยอันแรกเลยนะครับก็คือว่าทราบข่าวทุนรัฐบาลญี่ปุ่นจากไหนนะครับทางรูปแบบที่เป็นสอบผ่านมหาวิทยาลัยกับแบบสถานทูตนะครับก็คือ University Recommendation กับ Embassy Recommendation นะครับแล้วอันที่สองนะครับก็คือเลือก lab หรือว่าเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาอย่างไรนะครับอันที่สามก็คือเขียนเมลหาอาจารย์ได้ช่วงไหนบ้างอ่าอันนี้สมมุติแบบมันเป็นช่วงที่เราจะต้องมีการติดต่อหรือว่าพูดคุยสอบถามในในรายละเอียดหรือว่างานวิจัยจากอาจารย์หรือว่าบางมหาวิทยาลัยให้ขอ consent letter จากอาจารย์ก่อนที่จะสมัครได้จะเข้าไปพูดคุยสอบถามได้ตั้งแต่ช่วงไหนดีนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือถ้าหากว่าอาจารย์ไม่ตอบกลับ อีเมลของเรานะครับเป็นระยะเวลาแบบผ่านไปนานและไม่ตอบกลับสักทีจะทำอย่างไรโอเคนะอันนี้จะเป็นสี่ประเด็นที่หนุ่ยว่าจะพูดในคลิปนี้แต่ว่าอาจจะเป็นแบบไม่ได้ลง detail ลึกมากแต่ว่าจะเป็นคร่าวๆให้เพื่อนๆพอที่จะรู้แนวทางละกันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามันมีประเด็นอันไหนที่หนุ่ยคิดว่าน่าจะพูดลง detail เพิ่มเติมเดี๋ยวหนุ่ยจะพูดเป็นรายละเอียดในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับโอเคอันแรกแล้วกันนะครับทราบข่าวสารทุนจากที่ไหนอย่างไรอ่าก็โดยปกติแล้วนะครับหนุ่ยก่อนหน้านี้หนุ่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาจากที่ไหนยังไงแต่หนุ่ยก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ที่ภาคนะครับแล้วก็ว่าว่าเราอ่ะอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศตอนนั้นไม่ได้เจาะจงด้วยว่าจะต้องเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเป็นที่ไหนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็ทักไปที่ อาจารย์ที่อยู่ที่ Tokyo Tech นี่แหละตอนนั้นอาจารย์ท่านนั้นเป็นหัวหน้าภาคนะครับก็ทักไปแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับว่าเราจะสามารถที่จะทำอย่างไรได้ขั้นตอนการสมัครอะไรต่างๆซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาก็ส่งมานะครับเป็นรูปแบบของเอ่อว่าเว็บไซต์ที่ ที่ใช้สำหรับ เอ่อ ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการสมัครทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของทุนรัฐบาลญี่ปุ่น เป็นเรื่องของ เอ่อ การเตรียมเอกสารต่างๆนะครับ หรือว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นนี่แหละนะครับ อันที่จริงแล้วถ้าหากว่าเราหาเองก็สามารถที่จะหาได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันที่จริงไม่จำเป็นที่จะต้องถามผ่านอาจารย์ก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่า เอ่อ มห อาจารย์ท่านไหนหรือมหาวิทยาลัยไหนมี connection หรือว่ามี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่น อันนั้นก็อาจจะเป็นการง่าย แต่ในเคสของหนุ่ยคือ เอ่อ ทางมหาวิทยาลัยทางอาจารย์อะไม่ได้มีแบบ connection ที่จะแบบว่าฝากฝังว่าโอเคเข้าไปอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่าเป็นลักษณะแค่ว่าถามเฉยๆว่ามี เอ่อ โครงการไหนที่น่าสนใจที่จะสมัครได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้หนุ่ยเนี่ยก็เลยได้ทำการ เอ่อ ดำเนินกระบวนการต่างๆ ตามที่หน้าเว็บไซต์มหาวิทยาลัยกำหนด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ ก็คือถ้าหากว่าคนไหนสนใจที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนลองเลือก ลองเลือกมหาวิทยาลัยออกมาก่อนว่า เออ มหาวิทยาลัยไหนดี มหาวิทยาลัยไหนโดดเด่นอะไรเงี้ย ก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ข้อมูลการสมัครต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยนั้นๆนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ อะไรที่อัปเดตที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของ เอ่อ Embassy Recommendation อ่ะ อันนั้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะต้อง เอ่อ ไปดูก่อนว่าทางทุนแบบสถานทูตเขาต้องการอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เราก็เข้าไปดูในรายละเอียดของเว็บไซต์ทางสถานทูตได้เลยนะครับ โอเค อันที่สองนะครับ ก็คือเลือกแลบเลือกอาจารย์อย่างไรนะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรา เราจะไม่ได้เลือกแบบว่าแค่ว่า เอ่อ แลบไหนที่เขาน่าจะรับเรา น่าจะรับคนไทยอะไรอย่างงี้นะ คืออันนั้นน่ะก็เป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่หนุ่ยเลือก อย่างแรกเลยเนี่ย หนุ่ยจะดูตามความที่เราอยากจะศึกษา เราจะอยากจะศึกษาเรื่องอะไรเป็นหลักนะครับ อันดับแรก อันดับที่สองก็คือ เอ่อ เมื่อเรามีสโคปประมาณนั้นแล้วเนี่ย เรา เอ่อ ทางอาจารย์หรือว่าทางแลบนั้นเนี่ย เขาทำงานวิจัยที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากจะทำไหม เราสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกลุ่มงานวิจัยแต่ละกลุ่มได้นะครับ โดยปกติแล้วแต่ละกลุ่มงานวิจัยเขาจะมีเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้ว เราก็เข้าไปดูนะครับ รวมถึงว่าในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเขียนในส่วนของงานวิจัยที่เขาเคยได้ทำการ เอ่อ publish ออกไป หรือว่าทำการ เอ่อ ตีพิมพ์ลงในวารสารวิชาการ เราก็สามารถที่จะไปตามอ่านวารสารวิ วิชาการของแต่ละที่ได้นะครับ ว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร มันจะเขียนหมดเลยตั้งแต่ introduction methodology เอ่อ ก็คือวิธีการทำ ทำการทดลองใช่ไหมครับ ผลการทดลอง discussion อะไรต่างๆ ซึ่งเราก็จะเข้าใจบริบทหรือว่าเข้าใจธรรมชาติของแลบนั้นมากขึ้นว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หน่วยอยากจะแนะนำเอาไว้ก่อนที่จะเลือกอาจารย์ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อาจจะ ถ้าหากว่ามีพี่คนไทยหรือว่าคนต่างชาติในแลบนั้นที่น่าจะพอตอบคำถามอะไรบางอย่างเราได้ เราก็สามารถที่จะทักเข้าไปสอบถาม members ภายใน lab ก่อนก็ได้นะครับ เราก็อาจจะได้รับรู้ว่า โดยปกติแล้วธรรมชาติของ lab นั้นเนี่ยเขามีลักษณะแวดล้อมการทำงานอย่างไร อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าในเชิงวิชาการอย่างเดียว แต่หมายถึงว่าเชิงสังคม เชิงการทำงานนะครับ บริบทการทำงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็น่าจะทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า ถ้าหากแบบ lab นี้ดูเข้มเกินไปไหม lab นี้ดูอ่าเรียกว่า เหมือน บอกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ อ่าอาจจะไม่ได้มีความเข้มข้นขนาดนั้นอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูนะครับ อันต่อมานะครับ อันที่ สาม เขียนเมลหาอาจารย์ได้ช่วงไหนบ้าง อันนี้หนุ่ยจะบอกว่าเขียนได้ตลอดตลอดทุกช่วงเลย เมื่อเรามีความพร้อมแล้วก็มีตัดสินใจได้แล้วว่า เราอยากจะเข้าไปใน lab นั้นจริงๆอะไรเงี้ยลองทักเข้าไปคุยกับอาจารย์ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาในการสมัครก็แล้วแต่นะ แต่ไปคุยกับอาจารย์ก่อนเพื่อที่จะดูว่าเอ่อสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกจริงๆใช่ไหม แล้วก็อาจารย์เขา welcome จริงๆใช่ไหม ถ้าหากว่าอาจารย์เขาไม่ได้ welcome ในการที่จะรับนักศึกษาต่างชาติ หรือว่าจะรับเราเข้าไปเพราะว่าพื้นที่มันเต็มมากแล้วเนี่ย เราจะได้มีเวลาในการที่จะไปหาอาจารย์ท่านอื่นต่อๆไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนะนำไว้ว่าติดต่อเมื่อพร้อม เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ติดต่อได้เลยนะครับ สอบถามได้เลย เพื่อที่จะ สมมุติว่าถ้าหากว่าเราได้เอ่อรู้จักอาจารย์แล้วอาจารย์รู้สึกว่าโอเคอยากจะรับเราเข้ามาเรียนนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาในการสมัครเนี่ยเราก็จะได้อุ่นใจแล้วโอเค ตอนนี้เราก็มีอะไรที่เรายังขาดเหลืออย่างอื่นเราก็ไปเตรียมเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าพร้อมก็ติดต่อได้เลยครับ อันสุดท้ายนะครับก็คืออาจารย์ไม่ตอบกลับมาจะทำอย่างไรดี ถ้าอาจารย์ไม่ตอบกลับมานะครับ เราก็อาจจะรอนะครับส่งอีเมลไปแล้วเนี่ยอาจจะรอสักสัปดาห์หนึ่งเพราะอาจารย์บางท่านก็วุ่นมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันอาจารย์บางท่านวุ่นมาก แต่ท่านก็ตอบเมลไวมาก อย่างเช่นอาจารย์ที่ปรึกษาของหนุ่ยก็คือส่งไปเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยปกติแล้วอาจารย์ก็มักจะตอบกลับมาอยู่แล้วนะครับเอ่อถ้าหากว่าอาจารย์สมมุติว่าอาจารย์ไม่ตอบกลับมาภายใน เจ็ด วันนะครับ เราสามารถที่จะส่งเมลที่ย้ำไปอีกทีหนึ่งแบบว่าสอบถามไปอีกทีหนึ่งได้ว่าโอเคอาจารย์ได้รับเมลของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าได้รับกรุณาตอบกลับได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยแบบสาสามารถถามได้นะครับไม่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 ต้องกังวลว่าแบบจะเสียมารยาทหรืออะไรเพราะว่าเราก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันใช่ไหมครับอืมถ้าหากว่า เรามัวแต่รอแต่ว่าแบบ อืมเราไม่รู้อะว่าเมื่อไหร่ท่านจะตอบกลับมา การที่เราจะไปสอบถามท่านอื่นต่อมันก็อาจจะเอ่อมันก็อาจจะตะหงิดในใจของเราว่าถ้าหากว่าเราไปถามท่านอาจารย์ท่านอื่นแล้วปรากฏว่าอาจารย์ท่านเดิมเนี่ยท่านตอบกลับมาแล้วเราจะทำอย่างไรใช่ไหมครับเอ่อบางทีเวลามันก็กระชั้นมากๆบางทีมันไม่ทันนะครับอันนี้หนุ่ยถึงได้บอกไงว่าถ้าหากวันพร้อมเมื่อไหร่เราให้ติดต่ออาจารย์ไปเลยเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้เราอาจจะต้องรอ สัปดาห์ส่งอีเมลไปอีกรอบอาจจะต้องรออีกสัปดาห์หนึ่งเป็นสองสัปดาห์แล้วมันครึ่งเดือนแล้วนะครับทุกคนดังนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าหากว่าส่งไปครั้งที่สองแล้วอาจารย์ยังไม่ตอบกลับมาหนุ่ยแนะนำนะครับให้หาอาจารย์ท่านอื่นเป็น backup เพิ่มเติมว่าโอเคเราอยากจะไปสอบถาม อาจารย์ท่านอื่นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเราอยากจะเข้า lab นั้นจริงๆนะครับอย่างสมมุติว่าส่งไปรอบที่สองแล้วอาจารย์ก็ยังเงียบอยู่ อยากจะเข้า lab นั้นจริงๆ ลองไปสอบถามก่อน สอบถาม member ที่อยู่ในนั้นคนอื่นๆนะครับว่าโอเค อาจารย์เขายังรับเด็กนักเรียนเข้าไปทำงานวิจัยอยู่หรือเปล่ารับรับเด็กปโทปเอกอะไรงี้อยู่หรือเปล่า ลองไปสอบถามเขาดูนะครับ คนที่เป็น members อาจจะตอบได้ active กว่า บางทีแบบเมลอาจารย์เขาเยอะมากๆ ก็อาจจะไม่เห็นจริงๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำเป็นข้อแนะนำสำหรับหนุ่ยในวันนี้นะครับ โอเค นี่ก็เกือบ สิบ นาทีแล้ว ประมาณ สิบ นาทีแล้ว โอเค ก็ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่รับฟังใน Morning Share ของหนุ่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังต่อไปใน episode หน้าๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ